สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับ Macro oh easy ลองทำดูจะรู้ว่าง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้ User form ในการจัดการฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นนำเสนอเป็นตอนที่1นะครับผมโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเจ้า User form เนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ในการใช้งานได้หลายอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้เราจะแสดงถึงเรื่องของการ ใช้ User form นะครับในการบันทึกของประวัติบุคคลนะครับ แล้วก็จะนำประวัติบุคคลเนี่ยมาจัดทำเป็นฐานข้อมูลซะ นะครับผม โดยที่ฟอร์มของเราเนี่ย <coughs> นะครับจะมีการ ออกแบบโดยที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมนะครับที่สร้างขึ้นเพื่อรับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ โดยสร้างจาก VBA ที่อยู่ใน Excel นั่นเองนะครับผม เราสามารถแบ่งนะครับเป็น หมวดหมวดได้นะครับ โดยที่หมวดที่1เนี่ย ตัวฟอร์มของเราเนี่ยจะอยู่ในหมวดของการบันทึกแล้วก็แก้ไขเนื้อหานะครับ ตาม ช่องที่เราเว้นไว้พิมพ์นะครับ ก็คือมีชื่อมีนามสกุลที่อยู่วันเกิดเพศ นะครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนของการค้นหาข้อมูลโดยพิมพ์ชื่อของบุคคลเข้าไป ในช่อง Search นะครับ ส่วนที่ 3 คือการค้นหาข้อมูลแรกนะครับ หรือข้อมูลที่เก่าที่สุด แล้วก็ข้อมูลที่ใหม่ที่สุดนะครับผม ส่วนที่ 4 คือการเลื่อนข้อมูลทีละ step นะครับ โดยที่จะเป็นเดินเดินหน้า1 step แล้วก็ถอยหลัง step นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรามีการลงข้อมูลครบแล้วก็จะเข้าสู่หมวดที่ 5 คือการ save นะครับ หลังจากลงข้อมูลครบแล้ว นะครับผมเมื่อเราจะทำการเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะแบ่งเป็น step ได้2 step นะครับ ขั้นตอน2ขั้นตอนนะครับ คือขั้นตอนที่ 1 คือขั้นตอนของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ สร้าง user form ของเราเองนะครับผม นี่ก็คือหน้าตานะครับในส่วนของการที่เราดีไซน์ นะครับ ส่วนที่ 2 เมื่อเราดีไซน์สร้างตัว user form เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการสร้างโค้ดนะครับ เพื่อฝังไว้ในปุ่มนะครับ ตามแต่ละฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาเริ่มดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ว่าไอ้เจ้า user form เนี่ยมันมีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันนะครับว่า วิธีการใช้งานของมันมันจะมีวิธีการยังไงครับก็มาถึงส่วนของการนำเสนอตัวอย่างนะครับ คราวนี้ไอ้ตัว Excel ของเราเนี่ยก็คือผมมีการบันทึกข้อมูลลงไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีชื่อคน นะครับนามสกุลที่อยู่วันเกิดแล้วก็เพศนะครับ มีการบันทึกข้อมูลลงไปทั้งหมด 10 คนละนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเสนอเรื่องของการใช้ user form นะครับ ที่จะมาเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ โดยที่กด Ctrl Q เพื่อเรียก user form ขึ้นมานะครับ ก็จะ user form ตัวนี้ขึ้นมา คราวนี้เราจะทำการเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นโดยการกดปุ่มปุ๊บเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่า จาก 10 เนี่ยมี 11 ขึ้นมาแล้วนะครับผม คราวนี้เราพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าคนนี้เป็นนักมวยแล้วกัน เราชื่อว่าลาบสนิท วิดโดนนับละกัน วิด โดน นับ นะครับที่อยู่ก็คงเป็นค่ายมวย นะครับวันเกิดเป็นวันที่ จะดูนะครับ วันที่ สมมุติเป็น10แล้วกัน10เดือน10ปี1991นะครับเพศชาย นะครับผม นะครับจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีการ เพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ ตรงลงไปใน Excel ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถสั่งงานผ่านตัว User Form ก็ได้นะครับโอเคคราวนี้เราลองมาดูว่าถ้าเรา เลื่อนไป หมวดของ หาข้อมูลบนสุดนะครับ ปุ๊บเราก็จะเห็นว่า จะมีชื่อขึ้นมานะครับเป็นของคุณดอกหญ้านามสกุลในป่าปูน นะครับประมาณนี้นะครับล่างสุด <coughs> ก็คือชื่อของคุณหลับสนิทวิดโดนนับนะครับคราวนี้ในหมวดต่อมานะครับเราลองมาดูว่า ขยับทีละ step จะได้ลักษณะเป็นยังไงนะครับก็กดไปนะครับก็จะมีลักษณะนี้ ค่อยๆไล่ตัวฐานข้อมูลของเราไปทีละฐานข้อมูลฐานข้อมูลนะครับอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการเลื่อนตาม เราไปนะครับ หรือว่า <coughs> เข้ามาหมวด Search นะครับ สมมติว่าเราจะลองพิมพ์ชื่อคุณเล็บขบแล้วกันนะครับเราก็พิมพ์เข้าไป นะครับคุณเล็บขบ เล็บ ขบนะครับค้นหา ปุ๊บก็จะขึ้นมาคุณเล็บขบ คราวนี้ส่วนความพิเศษของมันก็คือว่าถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยมันก็จะมีการแสดงชื่อขึ้นมานะครับสมมติพิมพ์เข้าไปเป็นพิมพ์ผิดละกัน นะครับกดค้นหาปุ๊บนะครับก็จะมีการว่า โชว์ขึ้นมาว่าไม่มีชื่อนี้อยู่ใน record ของเรา นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการนำเสนอข้อมูลนะครับโดยที่ สั่งงานนะครับจากการฐานข้อมูลโดยการใช้ User form นั่นเองนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็เราก็จะมาแนะนำกันถึงเรื่องการสร้างตัว User form นะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดอยู่พอสมควรนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชอบใจยังไงนะครับก็ติดตามกันได้ในเพจ Macro oh easy นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ